สวัสดีค่ะ พบกันในวันพุธที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กับรายการรู้ฟ้ารู้ฝนกับคนระบายน้ำ เป็นรายการที่รายงานข้อมูลเกี่ยวกับสภาพอากาศ ปริมาณฝนที่ตกในกรุงเทพมหานคร สถานการณ์การขึ้นลงของน้ำแม่น้ำเจ้าพระยา กิจกรรมต่างๆที่สำนักการระบายน้ำจัดขึ้นในแต่ละวัน รวมถึงข้อมูลอื่นที่เป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ สภาพอากาศทั่วไปนะคะ ร่องมรสุมยังคงพาดผ่านประเทศพม่า ลาว และเวียดนามตอนบน ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนเป็นแห่งๆถึงกระจาย ร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ สำหรับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทย มีกำลังค่อนข้างแรง ทำให้ภาคตะวันออกและภาคใต้มีฝนกระจายถึงเกือบทั่วไป ร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ กับมีฝนหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดจันทบุรี ตราด ระนอง พังงา กระบี่ ภูเก็ต ตรัง และสตูล ขอให้ประชาชนที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวนะคะ ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และปริมาณฝนที่ตกสะสมต่อเนื่องไว้ด้วยนะคะ สำหรับคลื่นลมในทะเลอันดามันและอ่าวไทยนะคะ มีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร ชาวเรือนะคะ ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในช่วงนี้ค่ะ พยากรณ์อากาศสำหรับกรุงเทพและปริมณฑลนะคะ มีเมฆเป็นส่วนมาก โอกาสมีฝนฟ้าคะนองอยู่ในเกณฑ์กระจายร้อยละหกสิบของพื้นที่ อุณหภูมิอยู่ระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ กรุงเทพมหานคร มีฝนตกเพียงเล็กน้อยนะคะ ปริมาณฝนสูงสุด พื้นที่เขตหนองจอกค่ะ ยี่สิบสี่ มิลลิเมตร พื้นที่อื่นๆนะคะ ที่มีฝนต่ำกว่า ยี่สิบ มิลลิเมตรค่ะ สถานการณ์น้ำแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ช่วงนี้น้ำทะเลหนุนค่อนข้างสูงนะคะ โดยวันนี้สูงสุดเวลา ยี่สิบนาฬิกาเจ็ดนาที สูงกว่าระดับน้ำทะเลปานกลาง หนึ่งเมตรเก้าเซนติเมตร และน้ำลงเต็มที่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบสองนาที ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลปานกลาง หกสิบสอง เซนติเมตรค่ะ คุณผู้ชมสามารถส่งข้อแนะนำหรือติชมรายการมาได้ ตามช่องทางที่ปรากฏอยู่ข้างหน้าจอขณะนี้นะคะ แล้วกลับมาพบกับรายการรู้ฟ้ารู้ฝนกับคนระบายน้ำในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
มา พาให้ฉันได้ออกไป และมีชีวิตที่แสนงดงาม ได้มีวันที่แสนดี รู้ว่ารักมีคุณค่า เมื่อมีเธอมาเคียงข้างกัน